ไม่เคยได้รู้ว่าเธอเป็นไง ข่าวคราวเงียบหายเมื่อจากกัน เธอมีใครมาแทนที่ฉัน และเขาดีหรือเปล่า มีฉันไหม เวลาที่ฝัน หรือว่าลืมทุกเรื่องราว ยังคิดถึงฉันหรือเปล่า เมื่ออยู่คนเดียว ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ ชีวิตดูเปลี่ยนไป ยังอ้างว้างยังเสียใจ เหลือเพียงแต่ความเงียบเหงา ยังคิดถึง วันที่ผ่าน วันที่มีแต่เรา แต่วันนี้มันว่างเปล่าเหงาจับใจ คิดถึงเธอรู้ไหม คิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ ชีวิตดูเปลี่ยนไป ยังอ้างว้างยังเสียใจ เหลือเพียงแต่ความเงียบเหงา ยังคิดถึง วันที่ผ่าน วันที่มีแต่เรา แต่วันนี้มันว่างเปล่าเหงาจับใจ คิดถึงเธอรู้ไหม คิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว
นี่เกดวันนี้เธอซื้อของขวัญอะไรมาให้ฝ้ายเนี่ย
ใช่เนี่ยจอโทรทัศน์ LCD เลยนะเนี่ยเดี๋ยวซื้อมาฝากฝ้ายด้วยแหละอืม
แหมลงทุนเหลือเกินนะยะ
ก็นิดนึงอะนะเออวันเกิดก็ปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่ง
แต่ฉันได้ข่าวว่าเธอเป็นหนี้มันนี่
เนี่ย พอก่อนนานแล้วนะฝ้ายยังไม่ลงมารับเราเลย
ใช่อะ อ้าวเหรอ
มันชักจะนานไปแล้วนะเนี่ย
สงสัยคนกำลังเสริมสวยอยู่แล้วมั้ง
ฉันรอแล้วนะเนี่ย
นิสัยเหมือนเดิมเลย
โทรหาสิ
ลองโทรหามันสิ
อ้าวแล้วนี่อาร์ตกับกรณ์อะมาด้วยกันเหรอทำไมช่วงนี้เห็นสนิทกันจังเลย
ก็เจอกันข้างหน้าก็เลยมาด้วยกัน
ใช่
อ๋อ ป้าไม่รับอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะแล้วเราจะขึ้นไปได้ไงอ่ะ
มียาไปเลยมันต้องโอ้น้องคะ มีคีย์การ์ดไหมคะพี่ขอยืมหน่อย ค่ะ
ได้คีย์การ์ดพอดีเลย
เราขึ้นไปดูป้ายกันเถอะ
โอเคปะ
กดลิฟต์ไว้ขึ้น โอเค
ห้องไหนห้องไฟละก่อน
ห้องฝ้ายเหรอมาทางนี้เลย ได้ข่าวว่าเธอก็มาแล้วไม่ใช่วันนั้นอ่ะ
เอาเหรอจำไม่ได้อะ ฝ้าย ฝ้าย
ฝ้ายอ่ะไม่เปิดประตู
ฝ้ายอยู่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวพี่ลองโทรหาอีกทีแล้วกัน
ฝ้ายทำอะไรอยู่ข้างในอะฝ้าย
ฝ้ายพวกเรามาแล้วนะ
ไม่รับอ่ะเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
ฮะไม่เป็นไรเรามีกุญแจสำรองอยู่พอดี
เออนี่ไงจะมีสำรอง
มีแล้วก็ไม่ยอมหยิบขึ้นมาแต่ตอนแรกเนาะ
อ้าวเราผิดซะงั้นไหนอะเนี่ย เฮ้ยฝ้ายไปไหนอ่ะ
ฝ้าย
ฝ้าย
ฝ้าย นี่มันเป็นการฆาตกรรมชัด
เราต้องขอแจ้งตำรวจแล้วแน่ไป
เฮ้ยเธออย่าเพิ่งไปจับนะ อันนี้มันเป็นอาจจะเป็นการฆาตกรรมก็ได้นะ ก่อนเร็วรีบโทรหาตำรวจเร็ว
เดี๋ยวเราจะโทรแจ้งตำรวจนะ ฮัลโหลครับ คุณตำรวจหรือเปล่าครับ มีการฆาตกรรมที่ถนนสีลม212ครับ รีบมาด่วนเลยนะครับ
สวัสดีครับผมตำรวจนครบาลครับจะมาชันสูตรศพครับได้รับว่ามีคนตายใช่ไหมครับ
เธอไม่ต้องเสียใจนะ
เชิญเลยค่ะ
สภาพศพนี้ศพอืดมากเลยครับเนี่ยตอนนี้
ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องร้องไห้
จากการที่ผมดูนะครับ มีดมีรอยเปื้อนเลือด ทั้งปลายมีดและด้ามมีด มีดเล็กก็มีรอยนิ้วมือของผู้ตายเท่านั้นนะครับ จากสภาพหน้าของศพนะครับคาดว่าน่าจะตายมาแล้วประมาณ2ชั่วโมง 1-2 ชั่วโมงครับ มีรอยแทงทะลุด้านหลังด้วยครับ งั้นผมขอเชิญทุกคนในที่นี้ให้ปากคำผมด้วยนะครับ
ได้คุณตำรวจ
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเกดค่ะ
มีความสัมพันธ์ยังไงกับผู้ตายครับ
เออดิฉันกับฝ้ายเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็กๆอะค่ะแล้วก็จบมาแล้วก็ทำงานที่เดียวกันค่ะ
ช่วงเวลา1 ทุ่มถึง2 ทุ่มคุณทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนั้นฉันกำลังแต่งตัวอยู่ที่ห้องเพื่อที่จะมางานวันเกิดของฝ้ายอะค่ะ
คุณมีปัญหาอะไรกับผู้ตายไหมครับ
คือไม่มีนะคะฝ้ายเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยนะคะเราไม่เคยทะเลาะกันเลยค่ะ
แล้วคุณสงสัยว่าใครเป็นฆาตกรครับ
เออดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นอาร์ตี้นะคะเพราะว่าช่วงหลังๆมานี้เห็นอาร์ตี้กับกรณ์เนี่ยเขาสนิทกันมากเลยค่ะดิฉันว่าอาร์ตี้น่าจะฆ่าฝ้ายนะคะเพื่อที่จะแย่งกรไปจากฝ้ายอะค่ะ
ขอบคุณครับ คุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อกรณ์ครับ
มีความสัมพันธ์ยังไงกับผู้ตายครับ
ผมเป็นแฟนกับผู้ตายครับ
ช่วงเวลา1 ถึง 2 ทุ่มคุณทำอะไรอยู่ครับ
ผมกำลังขับรถไปเอาแหวนมั่น ครับ
คุณมีปัญหาอะไรกับผู้ตายไหมครับ
ไม่มีครับ เราก็รักกันดีอยู่ครับ
แล้วคุณสงสัยว่าใครเป็นฆาตกรในครั้งนี้ครับ
ผมคิดว่าเกดเพื่อนสนิทนะครับที่ทำงานเพราะว่าช่วงเนี้ยเขาทะเลาะเรื่องงานกันบ่อยมากครับ
คุณชื่ออะไรครับ
ฉันชื่อพึ่งค่ะ
มีความสัมพันธ์ยังไงกับผู้ตายครับ
ฉันเป็นเพื่อนกับผู้ตายตั้งแต่สมัยมหาลัยแล้วค่ะ
ช่วงเวลา1 ทุ่มถึง2 ทุ่มคุณทำอะไรอยู่ครับ
ฉันเคลียร์งานอยู่ที่บ้านค่ะ
ผมได้ข่าวว่าคุณติดเงินผู้ตายอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ใช่ค่ะ แต่ฉันก็กำลังหาเงินมาคืนผู้ตายอยู่ ทำไมเหรอคะ
แล้วคุณสงสัยว่าใครเป็นฆาตกรครับ
อืม ถ้าพูดถึงฆาตกร ฉันว่าพี่กรณ์ค่ะ เขาน่าจะมีแรงจูงใจ ฉันได้ข่าวมาว่าฝ้ายทำประกันชีวิตไว้ แล้วคนที่ได้รับผลประโยชน์ก็เป็นพี่กรณ์แล้ววงเงินก็ไม่ใช่น้อยๆด้วย
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์ตี้ครับ
มีความสัมพันธ์ยังไงกับผู้ตายครับ
ก็เป็นเพื่อนฝ้ายก็คบกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ
ช่วงเวลา1 ทุ่มถึง2 ทุ่มคุณทำอะไรอยู่ครับ
สักทุ่มหนึ่งเหรออ๋อฉันไปทำหน้ามาไปดีท็อกหน้ามาเพื่อมางานวันเกิดฝ้ายนี่แหละ
ที่ไหนครับ
ไปทำที่ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตมา
คุณมีปัญหาอะไรกับผู้ตายไหมครับ ผมได้ข่าวมาว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับ พี่กรณ์ในทางชู้สาวอะครับทำให้ฝ้ายเกิดอาการน้อยใจได้ครับ
ไม่นะฉันกับกรณ์ก็เป็นแค่เพื่อนกันฉันว่าฝ้ายอาจจะเข้าใจผิดไปเองก็ได้นะ
คุณสงสัยว่าใครเป็นฆาตกรครับ
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นพึ่งนะเพราะว่าฝ้ายเคยมาบ่นๆกับฉันอยู่ว่าพึ่งอ่ะยืมเงินเขาไปตั้งเยอะแยะเลยยืมมานานแล้วมาก
จากการสอบปากคำในเบื้องต้นทำให้ผมเกิดความสงสัยและมึนงงไปอย่างมากว่าใครคือฆาตกรตัวจริง ผมจึงอยากให้พวกคุณทุกคน มาช่วยผมหาว่าใครคือฆาตกรตัวจริง และผู้ตายตายด้วยสาเหตุอะไร พวกคุณได้ถูกเลือกแล้ว นักสืบทั้งหลาย